สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไอคอนสยาม
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับซึ่งก็จะเป็นจุดที่เราจะขึ้นเรือนะครับเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารนะครับเป็นอาหารเย็นดินเนอร์บนเรือนั่นเองครับเรารออยู่สักพักหนึ่งนะครับก็จะมีเรือนะครับที่เราได้ซื้อตั๋วเอาไว้นะครับมาจอดเทียบท่าเราก็เดินขึ้นเรือไปเลยนะครับในตอนที่เดินขึ้นเรือนี้นะครับก็จะมีจังหวะเสียงเพลงนะครับบนเรือนั้นได้ขับกล่อมชวนให้เรานั้นได้สนุกสนานครื้นเครงไปด้วยกันนะครับ เรือก็จะเป็นเรือสองชั้นนะครับก็จะมีพนักงานต้อนรับนะครับมาคอยต้อนรับแล้วก็บอกทิศทางเราอยู่นะครับวันนี้เราเลือกที่จะขึ้นไปบนชั้นสองนะครับเนื่องจากว่าจะได้บรรยากาศอย่างเต็มอิ่มนะครับก็จะมีอยู่สองลักษณะนะครับก็คือจะเป็นแบบเปิดประทุนนะครับกับโซนที่มีหลังคานั่นเองครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะครับเราเลือกที่จะไปนั่งบริเวณด้านนอกหลังคานะครับส่วนอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ก็จะอยู่ในหลังคานะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศริม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับสองข้างทางก็จะมีกลุ่มอาคารต่างๆนะครับบนเรือก็จะมีการให้ข้อมูลนะครับผ่านวิดีทัศน์ต่างๆนะครับซึ่งก็จัดมาไว้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับเราก็จะได้เห็นบรรยากาศยามค่ำคืน
เอเชียทีค
สองข้างทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
夜市、
สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน
สมเด็จพระเจ้าตากสิน Bridge
郑王桥、
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม
暹罗天地、
กรมเจ้าท่า
Marine Department
党务厅、
สะพานพระปกเกล้า
พระปกเกล้า Bridge
พระปกเกล้า桥、
สะพานพระพุทธยอดฟ้า
Memorial Bridge
曼谷纪念碑大桥、
ยอดพิมานริเวอร์วอล์ค
ยอดพิมาน River Walk
曼谷欧菲购物商场、
วัดกัลยาณมิตร
วัดกัลยาณมิตร
กาลเยนามี佛寺、
ป้อมวิชัยประสิทธิ์
วิชัยประสิทธิ์ฟอร์ต
王宫大厅、
วัดโพธิ์
วัดโพธิ์
卧佛寺、
วัดอรุณราชวราราม
วัดอรุณราชวราราม
利民寺、
พระบรมมหาราชวัง
The Grand Palace
大皇宫、
วัดระฆังโฆสิตาราม
วัดระฆังโฆสิตาราม
宗寺、
ท่ามหาราช
ท่ามหาราช
มหารามาโถ
And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me.
ไปเรามาฉลองวันเกิดด้วยกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราต้องการให้ท่านร้องเพลง Birthday ด้วยกันนะครับ And now we would like we are going to celebrate for the birthday and would like you to all of you passenger please sing a birthday song along with me. Music.
ตอนนี้นะครับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้คือ สำนักงาน โครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ มีพระบรมราชานุสาวรีย์อยู่ตรงนี้ด้วย รอบๆก็จะมี ที่สำหรับออกกำลังกายนะครับ เป็นสวนอยู่ใกล้ๆกันเลยกับสะพาน พระรามแปดนะครับ งามมากครับ เป็นไงบ้างครับภาพบรรยากาศการไปล่องเรือนะครับ ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ลมเย็นสบายมากเลยนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ ที่ได้ ชมบรรยากาศนะครับ โดยรอบนะครับ มีการจัดแสงสีเสียงเอาไว้นะครับ อย่างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ ก็ชอบที่จะไปร่วมกิจกรรมลักษณะนี้กันนะครับ